และชีวิต พอเกิดมาก็เป็นหนี้ อยู่อย่างนี้ ทำอย่างไรก็ไม่พ้น อยากจะมี เงินไม่พอต้องขอผ่อน หากเดือดร้อน ก็จะยอมสู้อดทน
สวัสดีครับ ทุกบ่ายวันเสาร์ทางช่องเจ็ดสีอย่างนี้ครับพบกับรายการดีๆรายการเดียวครับที่มาช่วยคนไทยปลดหนี้และผู้ที่จะมาปลดหนี้กับเราครับเป็นผู้ใช้แรงงานคนหนึ่งนะครับซึ่งเขามีความหวังว่าเขาทำงานทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะมีรายได้เข้ามาส่งเสียให้ลูกได้เรียนหนังสือ แล้วก็ลูกนั้นจบมาเป็นครูไม่ลำบากเหมือนพ่อ แต่สิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาหวังมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับลูกของเขาประสบอุบัติเหตุจนกลายมาเป็นคนพิการทั้งๆอีกไม่กี่ปีก็จะจบการศึกษาอยู่แล้วครับ เขาบอกกับเรานะครับว่าเขาร้องไห้จนแทบไม่มีน้ำตาจะไหลแต่ถึงแม้ว่าเขาจะเสียใจยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ไม่ทำให้ลูกชายเขานั้นหายพิการไปได้ก็ทำให้เขานะครับแล้วก็ลูกชายที่พิการต้องดิ้นรนแล้วก็ต้องสู้ต่อไปและที่สำคัญครับถ้าสมองคนเรายังไม่ตายเนี่ยครับทุกอย่างต้องแก้ไขได้และนี่คือคำพูดของผู้ชายที่พิการแต่ตัวครับแต่ใจยังสู้ครับ
สวัสดีครับ ผมสุริยากองแก้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยานะครับ ผมพิการนั่งรถเข็นอย่างนี้นะครับ เป็นเวลาถึงหกปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ผมพิการมานะครับ ทุกวันผมรู้สึกว่าผมต้องคอยเป็นภาระให้กับพ่อแม่ คือภาระคือท่านต้องอยู่กับผมอยู่ตลอดเวลา ท่านไม่สามารถที่จะไปไหนไกลผมได้ ก็เนื่องจากผมช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้ เคลื่อนไหวตัวเองอะไรไม่ค่อยได้ เสียใจมากนะครับ ที่ เป็นคนพิการแบบนี้ครับ เพราะว่าไม่สามารถตอบแทนบุญคุณ หรือว่าเลี้ยงดูท่านได้ ในยามแก่เฒ่า เนื่องจากผมเป็นลูกคนเดียว ผมเป็น ความหวัง ความหวัง ความหวังเดียวนะครับ ของพ่อแม่ ซึ่ง ซึ่งคิดว่าถ้าผมเรียนจบไปแล้ว พ่อแม่คงได้สบาย แต่ว่าเหตุการณ์มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ ดังนั้นความหวังของท่าน ผมคิดว่า ท่านคงต้องเสียใจนะครับ ความหวังของท่านต้องพังทลาย แล้วผมก็เสียใจมากครับ ผมก็จะพยายามเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ แล้วก็จะพยายาม ทำทุกสิ่งที่ผมทำได้ครับ ซึ่งตอนนี้ผมทำได้ก็คือ รับจ้างสอนพิเศษกับเด็กทั่วไปนะครับ ผมนำความรู้ที่ผมได้เคยเรียนมาถึงแม้ว่าผมก็ไม่ได้จบปริญญาตรี มันเป็นครูสอนเขาแต่ผมก็ จะนำความรู้ที่ผมมีเท่าที่ผมรู้เท่าที่ผมทราบ มาสอนเด็กๆนะครับที่อยู่ในละแวกนี้ในชุมชนนี้ ผมอยากขอบคุณพ่อและแม่ครับขอบคุณที่ท่านได้ให้ชีวิตผมมา ขอบคุณสำหรับคำว่าอดทนในลูก ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็หายมันต้องหายสิ สำหรับคำนี้ทำให้ผม มีกำลังใจครับที่จะสู้ต่อ พ่อพ่อบอกว่าพ่อจะอยู่ข้างผมตลอดไปแล้วก็บอกว่าอยากให้ผมสู้ต่อไปพ่อพ่อคิดว่าผมหายครับ พ่อคิดว่าสักวันผมต้องเดินได้ ซึ่งพ่อกับแม่ท่าน ไม่เคยบ่นเลยนะครับที่ ทำให้ผมในทุกวัน ผมขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับขอบพ่อแม่ครับ
พ่อจะรู้หรือเปล่า เพราะพ่อคนเดียวเท่านั้นที่ทำให้มีวันนี้ พ่อครับ คิดถึงผมหรือเปล่า ผมยังเป็นคนเก่า ผมจะเป็นคนดี แต่มีเรื่องหนึ่ง ที่คิดอยู่จนวันนี้ ไม่เคยบอกพ่อสักที อยากบอกว่าผม รักพ่อ
มาถึงช่วงสดชื่นรับโชคกับพฤกษานกแก้วครับแล้ววันนี้ครับสบู่พฤกษานกแก้วและแพรลอตโกครับได้เปิดโอกาสให้ทุกๆคนนะครับได้ร่วมลุ้นรับของรางวัลเยอะแยะมากมายเหมือนเดิมครับกติกาง่ายๆครับโดยการเขียนชื่อที่อยู่ลงบนชิ้นส่วนของสบู่พฤกษานกแก้วและแพรลอตโกนะครับไม่ว่าจะเป็นชนิดใดหรือว่าขนาดใดก็ได้แล้วส่งที่รายการปลดหนี้ตู้ปนเจ็ดแปดเก้าปนจบางรักกรุงเทพหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ครับและในทุกๆสัปดาห์ครับเราจะมีการจับแจกทองคำมูลค่า สามพัน บาทสองรางวัลด้วยกันครับแล้วก็ยังมีรางวัลอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับซึ่งเราจะมีการจับแจกกันในเดือนมิถุนายนนี้ครับและโดยเฉพาะรางวัลใหญ่ครับเป็นทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาทหนึ่งรางวัลด้วยกันครับแต่ตอนนี้ครับเราต้องไปชมภาพบรรยากาศครับในการมอบรางวัลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับและผู้ที่โชคดีครับได้แก่คุณทิตาลีจากจังหวัดพะเยานั่นเองนะครับซึ่งได้รับจักรยานทองคำมูลค่าหนักสิบบาทไปครับต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับตอนนี้ครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาลุ้นการปลดหนี้ในครึ่งแรกครับ
สนับสนุนโดยสบู่พฤกษานกแก้วหอมสดชื่นจากพฤกษา
และถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับต้องการมาปลดหนี้กับเราครับกติกาง่ายๆเพียงแต่ท่านเขียนประวัติส่วนตัวพร้อมรูปถ่ายที่อยู่ปัจจุบันครับแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อกลับความสามารถที่ดีที่สุดของคุณนะครับระบุมาสามข้อด้วยกันสำเนาบัตรประชาชนและที่สำคัญที่สุดครับสำเนาเอกสารการเป็นหนี้โดยที่วงเงินของหนี้นะครับต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทแล้วส่งมาที่รายการปลดหนี้ตู้ปนเจ็ดแปดเก้าปนจบางรักกรุงเทพหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ครับ เอาละครับถึงการปลดหนี้ในครึ่งแรกนี้ครับเราจะใช้ความสามารถเกี่ยวกับอาชีพช่างไม้ล้วนๆครับมาใช้ในการปลดหนี้ในครึ่งแรกกับเราครับวันนี้ครับเราจะให้คุณลุงครับทำราวจับนะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญมากเลยในการหัดเดินของลูกชายครับเราต้องไปลุ้นแล้วนะครับว่าคุณลุงจะสามารถปลดหนี้ไปได้หรือเปล่ากับด่านที่มีชื่อว่าราวจับสับหนี้
สนับสนุนโดยน้ำมันกวางลุง ผลิตภัณฑ์กำจัดแมลงไบกอน เพซัสสกินไลท์เทนนิ่งชุดเครื่องนอนโตโต้
โทรหาคนดีที่อยู่บ้านเรา ด้วยเบอร์โทรเก่า น้องสาวยังจำได้ไหม
มือถือเครื่องนี้ไม่เคยลบชื่อพี่ชายขึ้นรถจากบ้านเราไป ฝากเบอร์ไว้แต่ไม่โทรหา
คิดถึงแต่โดนฉุดดึงด้วยงาน
ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นแล้วนี่ไปเข็นมาไปเข็นมาไม่ต้องคิด ไม่ต้องคิดโทรเธอเลย
คน
โมโหมากและไอ้คนทำเสื้อผ้าไปไหน ปล่อยให้เหลือกางเกงในตัวเดียวแล้วก็ทิ้งอยู่ในห้องแต่งตัวเนี่ย แล้วคนปลดนี่เหลือในแกมาแต่งหน้าแล้วฉันจะทำไงพระพลมาแล้วไปถามว่ากางเกงอยู่ไหน โอ้โทษครับโทษครับคุณพลพลครับพอดี
สวัสดีครับ
คอสตูมผมหายครับเออแล้วคุณต่ายอรไทยมาเนี่ยขอสวัสดีคุณต่ายนะครับ
คุณต่ายครับ
คุณต่ายคุณต่ายอ้าวอ๋อนี่มาร้องกับพลพลแล้วทิ้งให้พี่ใส่กางเกงในตัวเดียว ไปเลยเพ่ยเพ่ยไปหากางเกงมาให้ใส่เดี๋ยวนี้ ดูมัน เห็นพระพลมาไม่ได้แอบมาเป็นต่ายแกด้วย ไป ไม่ได้ทำงานกันพอดี อ่ะผมว่าไปดูโทษนะครับเดี๋ยวได้ปลดหนี้แน่นอนนะฮะโทษนะครับคุณพลพลครับเหตุการณ์ในกองถ่ายมักจะเป็นอย่างนี้จริงๆครับ
ครับผม วุ่นวายนิดหน่อยนะฮะ
ครับไปดูกติกากันเลยครับ
กติการาวจับสับหนี้ของเราก็มีอยู่ว่าผู้เข้าแข่งขันครับจะต้องตัดไม้ไผ่ทำราวจับสำหรับหัดเดินจำนวนทั้งหมดสามคู่ด้วยกันภายในเวลาหนึ่งนาทีถ้าทำได้ปลดหนี้ไปเลยครับ สองหมื่นห้าพัน บาท
เตรียมตัวนะครับ หนึ่ง สอง โอเคลากมาเลยทิ้งเลยไปก่อน เอาเร็วขึ้นมาต่อตะปูแล้วอย่าช้า สิบห้าวินาทีนะครับเร็ว เร็วเข้าต่อไปเลยอีกตัวหนึ่งเร็ว ไปที่เหลือไปรับผลตอกวิ่งไปเลย เร็วลากมาเลย สามสิบวิแล้วตอกแล้วครับตอกแล้ว เหลือสิบห้าวินาทีสุดท้าย แล้วสิบวิสุดท้าย เราตรวจสอบกันก่อนนะครับ ทั้งสามคู่ของไม้ไผ่เนี่ยนะครับตอกติดแน่นหนานะฮะไม่มีหลุดอย่างแน่นอนนะฮะสามารถเล่นเป็นบาร์เดี่ยวบาร์คู่ได้ผมบอกเลยครับว่าเวลาเกินนะครับ เกินไปหนึ่งนาทีหนึ่งวินาทีผมให้ครับคุณลุงครับอ่ะ แต่วันนี้คุณชาวเปล่งวิทยานะครับนายอำเภอเชียงม่วนนะครับให้เกียรติมามอบเงินปลดหนี้ในครึ่งแรกนี้เป็นหนี้อยู่นะครับทั้งหมด ห้าหมื่น ครึ่งแรกนี้รับไปก่อน สองหมื่นห้าพัน บาท
โชคดีมีเบอร์ดี้เบอร์ดี้แถบเขียวอีกหนึ่งในใจคุณ
โชคดีมีเบอร์ดี้นะครับทุกสัปดาห์เราจะอยู่กับนักศึกษาหลายๆกลุ่มหลายๆสถาบันตามจังหวัดต่างๆนะครับวันนี้เราอยู่กับวิทยาลัยเทคนิคพะเยานะครับซึ่งเป็นนักศึกษาที่ออกมาให้ความรู้กับประชาชนเพื่อเป็นประโยชน์กับส่วนตัวและส่วนตนและส่วนรวมด้วยอะไรครับ
ก็วิทยาลัยก็จะมีโครงการให้พวกเราไปให้ความรู้แก่ประชาชนนะครับ ในการประกอบอาชีพหารายได้นะครับ ที่เราไปก็จะมีกรอบรูปวิทยาศาสตร์ แล้วก็การสอนการซ่อมเครื่องยนต์พื้นฐานทั่วไปนะครับ
แต่เราก็มีอีกคนดีคนครับที่เราเลือกเอาไว้แล้วจากเบอร์ดี้ได้แก่คุณยุพินคำทาบ้านปืนครับมาเลยออกมานี่เลยเสื้อแดงมาแล้วเรามาถามเธอดีกว่าว่าเธอทำความดีอะไรบ้างจะยุพิน
เคยช่วยงานวัดแล้วก็เพื่อนเพื่อนบ้านค่ะ
อ๋อใครมีเรื่องอะไรแกก็ไปช่วยเอ้ามาลุ้นกาแฟกระป๋องเบอร์ดี้ดีกว่าพร้อมไหมหนึ่งสองสามลุยหยิบมาเลยครับเจอกระป๋องไหนหยิบเลยห้ามเปลี่ยนนะครับหยิบมาเลยครับ เอาละ ยุพินล้วงออกมาได้ทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทอายุพินรับไป นักศึกษาล้วงมาเบอร์ดี้นะครับ ได้ทองคำมูลค่าหนึ่งหมื่นโอ้โห รับทองคำกันไปแล้วยังมีกระเช้ากาแฟกระป๋องเบอร์ดี้มอบให้อีกด้วย
ครับต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่โชคดีมีเบอร์ดี้ด้วยครับตอนนี้พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาเรื่องการปลดหนี้ในครึ่งหลังกันต่อครับ เอาละครับถึงการปลดหนี้ในครึ่งหลังนี้ครับเราจะให้คุณลุงครับทำกระดานไว้บอร์ดครับเพื่อที่ให้ลูกนั้นนำไปสอนหนังสือเด็กๆในหมู่บ้านครับซึ่งคุณลุงบอกว่านะครับเป็นความสามารถพิเศษจริงๆนะครับและที่สำคัญครับถ้าคุณลุงทำได้นะครับจะได้ทั้งกระดานไว้บอร์ดแล้วก็ปลดหนี้ไปได้เลยนะครับเราต้องไปลุ้นและใจช่วยแล้วนะครับกับด่านที่มีชื่อว่าไว้บอร์ด ปลอดหนี้
สนับสนุนโดย Mazda บี ที ห้าสิบ Ayura Pink Lady Waxy Power Oil จักรยาน แอล เอ Bicycle
มาถึงปลดหนี้ครึ่งหลังเนี่ยนะครับเราก็ได้ชมการปลดหนี้ไปแล้วครึ่งแรกนะคุณพลพลนะครับทีนี้มันมีสิ่งหนึ่งครับที่คนเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนั่นก็คือเรื่องของอนาคตทุกวันนี้รู้สึกยังไงครับ
ครับผม
รู้สึกเสียดายกับ อนาคตที่เราตั้งใจวาดหวังไว้ตั้งแต่อยู่ม สี่ แล้วครับ เพราะว่าผม ผมเลือกที่เป็นครูตั้งแต่อยู่ม สี่ แล้วนะครับ คือผมอยากจะเป็นครูจริงๆนะครับ ผมชอบอาชีพนี้ครับ
แล้วทุกวันนี้นะครับถึงแม้น้องยาจะเป็นแบบนี้นะครับ ง่ายๆเลยผมขอบัญญัติคำสั้นๆคือถึงแม้ไม่มีปริญญา
ครับ
สภาพร่างกายเป็นแบบนี้ทุกวันนี้เขาก็ยังเป็นครูนะครับคุณผู้ชมเขาก็ยังเป็นครูแล้วก็ช่วยสร้างอนาคตให้กับเด็กๆนี่คือสำนึกดีที่น้องยามีอยู่รู้สึกไงครับลูกเราเป็นแบบนี้
ครับ
ผมรู้สึกไม่เสียใจครับเพราะลูกเราไม่ยังไม่ตายครับเรา แต่สงสารกลัวจะ เป็นอะไรจากลูกนะครับ
อืมนะครับเนี่ยฮะคนเป็นพ่อเป็นแม่ยังไงก็ยังห่วงลูกอยู่ต่อให้ลูกเป็นอะไรก็ยังรักลูกอยู่นะครับเอาละวันนี้เราได้ชมชีวิตครอบครัวครอบครัวนึงนะครับเราก็ยังเป็นหนี้อยู่วันนี้มาช่วยกันเชียร์นะครับคุณผู้ชมคุณพลพลก็ช่วยด้วย
ครับผมเต็มที่ครับ
เห็นแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็เต็มที่ฮะเพราะว่าสิ่งไหนที่จะทำให้คุณลุงกับครอบครัวดีขึ้นเนี่ยเราทำเต็มที่ได้แล้ว
จ้า นะครับงั้นเดี๋ยวมาเชียร์กันในเกมที่สองของปลดหนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกติกากันเลยครับ
กติกาไว้บอร์ดปลอดหนี้ของเราก็มีอยู่ว่าผู้เข้าแข่งขันครับจะต้องประกอบไว้บอร์ดจำนวนทั้งหมดสามแผ่นด้วยกันภายในเวลาหนึ่งนาทีทำได้ปลดหนี้ไปเลยครับ สองหมื่นห้าพัน บาท
เตรียมตัวนะครับลุง ยิงให้แม่นจับให้แน่นนะครับพร้อมหนึ่ง สอง เร็วครับ วางให้ตรงล็อกครับยิงจับไว้ยิงยิงมุมก่อนมุมก่อน มุมก่อนมุมก่อน สิบห้าวินาทีนะครับยิงมุมก่อนนะครับมุมก่อนอ่ะเรียบร้อยโอเคแผ่นที่สองมาแล้ว อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง ยี่สิบแปดวินาทีแล้วครับเอามุมก่อนมุมก่อน สามสิบแปดวินาทีแล้วครับ ยังมีเวลานะครับสิบห้าวินาทีครับ อันที่สองยังหลุดอยู่นะครับอันที่สองยังหลุดอยู่ เหลือสิบวิสุดท้าย กลับไปยิงอันนั้นแล้ว เอาละ โอ้โหดูพลพล ตบไปตบมาจากข้างบนก็ค่อยลงข้างล่างโอ้โหไม่ไหว เริ่มเหนื่อยนี่เหนื่อยกับคนปลดหนี้นะครับเนี่ย เอาละตรวจสอบทั้งสามบอร์ดแน่นเรียบร้อยโอเคใช้ได้นะครับไม่หลุดไม่ล่วงไม่เซไม่ล้ม เวลาที่ทำไปหนึ่งนาทีลุงใช้เวลาไปห้าสิบเก้าวินาทีครับ นะฮะห้าสิบเก้าวินาทีนะครับ วันนี้ดีใจด้วยนะครับกับครอบครัวของน้องยานะครับที่สามารถปลดหนี้ได้นะครับวันนี้คุณโดดกล้าหาญนะฮะกำนันตำบลเชียงม่วนนะครับวันนี้มาเป็นตัวแทนมอบเงินปลดหนี้เอ้าหมดหนี้แล้วรับไปห้าหมื่น
ช่วงแค่จ่ายก็จบสนับสนุนโดยเคาน์เตอร์เซอร์วิส
ช่วงนี้ครับเขาเรียกว่าแค่จ่ายก็จบกับเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับวันนี้ติดค่าอะไรครับ
ติดค่าเบี้ยประกันภัยกับค่าโทรศัพท์ครับ
เท่าไหร่ครับ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง บาทครับ
พร้อมนะหนึ่งสอง เร็วครับ สิบวินาทีแล้วเร็ว วางท่าให้ดีครับท่าให้ดี สี่สิบวินาทีเข้าไปแล้ว สิบวินาทีสุดท้ายระวังมือด้วยระวังมือ มาตรวจสอบดูนะครับตะปูนั้นยื่นทุกตัวเลยนะครับยื่นทุกตัวเลยสังเกตได้นะครับเวลาทำไปเพียงห้าสิบเก้าวินาทีเองนะครับเพราะฉะนั้นในเวลาได้แต่ฟาวนะครับเรื่องของกติกาทำไม่เรียบร้อยเราจ่ายให้เพียงครึ่งเดียวกับเคาน์เตอร์เซอร์วิสครับ
ไทยดูแลไทยสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
วันนั้นจะเป็นอย่างไร เธอยังจะฟังฉันไหมเธอ คนเคยเจอจะเหลือส่วนดีอยู่หรือเปล่า วันนั้นยังไงอย่าลืมวันนี้ ที่ยังรักกันของเรา สักวันถ้าเธอพบเขา อย่าลืมวันนี้ของเรา ขอแค่นี้เอง
เอาครับเราจะมาเลือกแผ่นป้ายกันจากช่วงไทยดูแลไทยกับไทยประกันชีวิตมีทั้งหมดสามแผ่นป้ายให้เลือกกับสามบทเพลงจากพลพลนะครับ ดูสิครับว่าจะได้อีก สามหมื่น บาทนะครับไปดูแลบ้างหรือเปล่านะครับไปดูแลตัวเองบ้างหรือเปล่า เอาละถ้าพร้อมแล้วช่วยกันเชียร์นะครับนับหนึ่ง สอง สามเบอร์เลยดีครับ ชูมือเชียร์ได้เลย
เออสี่ครับ
เบอร์สี่นะครับเลือกมาแล้วน้องยาเลือกเบอร์สี่เรามาดูกันว่าเบอร์สี่เนี่ยคุณพลพลจะมอบเพลงอะไรให้เราฟังครับจากจีนี่เรคคอร์ด
ฉันยังห่าง ห่างจากฝันของเธอ ไม่ได้ดีเลิศเลอเหมือนคนที่เธอวาดไว้ ฉันยังห่างจากใครคนนั้นอีกแสนไกล มีแค่หัวใจ เอาไว้รักเธอ
เอาละครับมาลุ้นกันดูนะครับ หนึ่งหมื่นไหม เอามาลุ้นป้ายที่สองจากไทยประกันชีวิตกันดีกว่าเบอร์อะไรดีครับ
เบอร์สองครับ
เบอร์สองครับหนักแน่นเลยเบอร์สองมามาฟังเพลงเบอร์สองจากพลพลกันต่อเลยครับ
ถ้าหากเธอไม่รู้แล้วใครเราจะรู้ ถ้าหากไม่เรียกว่ารักแล้วจะเรียกอะไร ก็มีแต่เธอเท่านั้นหนึ่งเดียวในหัวใจ ไม่รักใครนอกจากเธอ
มาดูกันเบอร์สองหมื่นหนึ่งไหม เอาละเหลืออีกป้ายหนึ่งป้ายสุดท้ายถ้าเลือกได้หมื่นหนึ่งอีกแสดงว่าดวงดีมากๆนะครับเรามาเลือกกันดีกว่าไทยประกันชีวิตเบอร์อะไรดีครับ
เบอร์หกครับ
เบอร์หก เชื่อกองเชียร์นะครับเบอร์หก หรือว่ากองเชียร์มาแอบดูป้ายเรา เรามาฟังเพลงสุดท้ายนะครับในเบอร์หกกับพลพลครับเชิญเลยครับ
ฟ้าคืนนี้ที่บ้านของเรา มีดาวสดใส กว่าวันนั้น พ่อจะรู้หรือเปล่าเพราะพ่อคนเดียวเท่านั้นที่ทำให้มีวันนี้
มาดูป้ายสุดท้ายที่เขาเลือกครับหมายเลขหกดูว่าจะได้หมื่นหนึ่งไหม นะฮะ หนึ่ง ห้าพันนะครับอขอเชิญคุณพลพลด้านล่างเลยนะครับ ถามความรู้สึกคุณพลพลหน่อยดีกว่าเป็นไงครับวันนี้ศิลปินสตริงก็มาปลดหนี้กับเราได้เช่นเดียวกันนะครับรู้สึกไงบ้างครับวันนี้
ครับผมก็รู้สึกปลาบปลื้มนะฮะแล้วก็คือแบบ ดีใจมากที่ได้มาร่วมในวันนี้คือแบบมันเป็นความรู้สึกที่สภาพภาพของครอบครัวที่แบบรักกันเนี่ยผมสนับสนุนมากๆเลยนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจแบบนี้ถึงร่างกายของเราไม่พร้อมเนี่ยแต่ใจเราพร้อมเราสู้ได้ตลอดนะครับตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ ใช่ ครับผมนะฮะพลพลพ้นก็เสียงปรบมือหน่อยครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับแล้ววันนี้ก็รับจากรายการปลดหนี้เป็นโบนัสชีวิตไปทั้งครอบครัวอีกสองหมื่นห้าพันบาท อยากให้น้องยาพูดอะไรสักนิดหนึ่งก่อนจะจบรายการในวันนี้นะครับ
ผมขอขอบพระคุณรายการปลดหนี้มากนะเลยนะครับที่ได้ให้โอกาสผมและครอบครัวได้มีโอกาสมาปลดหนี้ในวันนี้และขอขอบพระคุณทีมงานบริษัทแมท ช่องเจ็ดผู้สนับสนุนรายการแล้วก็ผู้ชมทุกท่านที่อยู่ที่มาให้กำลังใจผมในที่นี้และทางบ้านด้วยนะครับผมขอกราบขอบพระคุณครับ